ทุกคนสวัสดีครับ Good morning ครับ เราโชว์ห้องดีกว่า โชว์ห้องภูมิภิรมย์ทุกคนนี่ค่ะ ออกไปทางนี้ถนนใหญ่นะฮะ เป็นถนนลำพูน ป่าซางเลี้ยวขวาเห็นไหมฮะ จะมีป้ายวิทยาลัยสงฆ์ลำพูน มจรลำพูนทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับ ใครสนใจจะมาเรียนที่นี่ เราบอกไปในคลิปเบื้องต้นบ้างแล้วใช่ไหมครับ ว่ามีคณะอะไร ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกยังมีต้นตาลตรงนี้จะเป็นสถานี ภูธรจังหวัดลำพูนก็เลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะฮะถ้าออกไปก็จะเข้าเมืองเทคนิคลำพูนก็อยู่ตรงนั้นนี่ฮะมีตู้เย็นทีวีมินิบาร์โคมไฟ อุปกรณ์ครบครันค่ะทุกคนกระจงกระจกกาชงกาแฟต้มน้ำร้อนนะครับตู้ ตู้เย็น นี่ นะฮะ ตู้เสื้อผ้าเนาะตู้เย็นมีอีกมินิบาร์พูดไปแล้วอืมห้องน้ำเลิศนะฮะฝักบงฝักบัวคีย์การ์ดทันสมัยนี้มีบางคนถามหา ไดร์เป่าผมมีแน่นอนทุกคน ครบครันฮะทุกคนแอร์ฉ่ำๆนะครับไปเดี๋ยวเราพาไปกินอาหารเช้ากันเป็นคลิปสั้นๆโชว์อวดห้องหรูหรา นะฮะบริการดีมีความเป็นส่วนตัวฮะ นี่ฮะทุกคน ด้านนอกจะเป็นระเบียงเป็น ห้องนั่งเล่นทุกคน นี่ฮะลิฟต์ นี่ฮะทุกคน นะครับ นี่ด้านล่างนะครับทุกคน คณะครุศาสตร์คณะสังคมศาสตร์นะครับทุกคน นี่ฮะบรรยากาศด้วยความที่เป็นมหา มหาวิทยาลัยสงฆ์เนาะก็จะมี ผู้มาบวชเรียนนะฮะทั้ง ฆราวาสและพระสงฆ์ก็ นี่ฮะจากจังหวัดพิษณุโลกก็มาฮะมจรพิษณุโลกก็มาพัก นะฮะมาศึกษาเล่าเรียนมีผู้ปกครองญาติพี่น้อง อุ้ยสวยจังเลยทุกคนดูสิบรรยากาศร่มรื่นมาก นะฮะ ครับ สวยงามล้ำเลิศ นะครับ มีกาแฟกาแฟด้วยนะครับทุกคนร้าน คาเฟ่ นี่ฮะ อันนี้เปิดหรือยังจับ เจดีย์ สวยงามทุกคนนี่จะเป็นเจดีย์นะฮะแต่ละองค์ก็จะเป็นอาจจะเก็บ ใช่ไหม เก็บอัฐิ ของเจ้าผู้ครองนครลำพูนด้วยทุกคน นี่ฮะสวยงามครับทุกคนจ้ะบรรยากาศสงบ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวอันนี้สำคัญมากเลยนะเพราะว่านักท่องเที่ยวเดินทางเขาจะชอบความเป็นส่วนตัว นะครับ ถึงแม้จะต้องมีความปลอดภัย security ใช่ไหมมีกล้องวงจรปิดใดๆอย่างเงี้ยแต่ความเป็นส่วนตัว อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันทุกคนนี่ นะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดการละเมิดความเป็นส่วนตัวก็คือ ละเมิดความปลอดภัยด้วยใช่ไหมประมาณนี้เขาก็เลยจะแบบ รู้ใจนักท่องเที่ยวนักเดินทางกันตรงเรื่องของความเป็นส่วนตัว นี่ฮะ ความสงบสวยแล้วทุกคน สวยมากชอบบึงนี้มีปลาด้วยนะ นี่ต้นก้ามปูก้ามปูแดงไหมต้นไม้ประจำจังหวัดลำพูนทุกคน นี่สวย เดี๋ยวไปทานอาหารเช้ากันที่นี่อาหารเช้าโอเคเลยนะฮะทุกคน แล้วตอนเย็นทุกวันศุกร์ก็จะมีถนนคนเดิน นะครับ นี่ฮะ เราอาจจะลงคลิปค่อนข้าง ถี่ไปแล้วก็มีผลต่อการดูแต่เราไม่ซีเรียสค่ะเพราะช่องเราเราก็ลงค่ะ ไม่ได้มีเวลามาเที่ยวมาพักเราทำงานทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็โพสต์ไปแล้วก็ลบเมมไปนะฮะปลาดุกค่ะทุกคน หาปลาขาวปลาตะเพียน มีปลาดุกปลาตะเพียนนะฮะเลิศจัง นะครับ นี่ฮะ ต้นก้ามปูแดงใช่ไหมเนี่ย แดงหรือเปล่าไม่รู้แต่เราก็เห็นก้ามปูหรือว่าเอ่อจามจุรีไม้ฉำฉาเนี่ยคือประเภทเดียวกันแต่ว่า เขาดูยังไงว่าแดงไม่แดงนะครับปกติเราเห็นแต่ก้ามปูก้ามปูจามจุรีทั่วๆไปจะเหมือนกันหมดเลยแต่ที่นี่ต้องเป็นก้ามปูแดงนะครับ ถึงจะเป็น ต้นไม้ประจำจังหวัดลำพูนนะครับเป็นดอกไม้ก็ ดอกทองกวาวสีส้มๆแสดๆใช่ไหมฮะนี่คือ เดี๋ยวไปกินอาหารเช้ารองท้อง นะฮะ นะฮะ ภูมิภิรมย์นะครับทุกคน สวยงามไหม สวยเลิศนะครับ เมืองพระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดังกระเทียมดี ใช่ไหมครับวัฒนธรรมงามจามเทวีศรีหริภุญชัยทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะยาวไปใช่ไหมฮะช่องของเราง่ายๆครับทุกคน นะครับบอกต่อสิ่งดีๆนะครับถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องพูดถึงอะไรประมาณนี้ นะครับนี่ เลิศมากคน มาพักเยอะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ